สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 2023 กันอีกครั้งนะครับ คำอธิษฐานจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 9 ถึง 15 พระเยซูกำลังสอนให้เราทำตามหรือ ตอนที่ 1 พระเยซูกำลังประกาศความจริงให้ชาวยิววางใจพึ่งในพระองค์ว่าเป็นพระเมสสิยา แทนที่จะพึ่งการรักษาบทบัญญัติด้วยตนเองเหมือนเดิม พระเยซูไม่ได้มาเพื่อลบล้างธรรมบัญญัติ แต่พระองค์มาเพื่อยืนยันกฎบัญญัติของพระเจ้า ที่มนุษย์ทุกคนต้องทำตามให้ครบทุกจุด ทุกขีด จึงจะบริสุทธิ์ได้เหมือนพระเจ้า และได้รับความรอด ได้เป็นลูกพระเจ้า และอยู่ในสวรรค์ได้ เพราะต้องบริสุทธิ์และดีพร้อมเหมือนพระเจ้าเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าสวรรค์ได้ แต่ความจริงคือ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะสามารถรักษากฎบัญญัติได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ทุกจุด ทุกขีด ไม่พลาดเลย แม้แต่นิดเดียว ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะสามารถทำตัวเองให้ดีพร้อมเหมือนพระเจ้า เป็นไปไม่ได้เลย เราจึงได้ข้อสรุปว่า มนุษย์ไม่สามารถที่จะพึ่งตนเองในการทำให้ตัวเองสะอาด บริสุทธิ์ด้วยการตั้งใจกระทำความดี หรือด้วยการรักษาบทบัญญัติ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะสามารถเข้าไปในสวรรค์ได้ด้วยการกระทำของตัวเอง มีเพียงทางเดียวเท่านั้นคือต้องพึ่งพระเยซูโดยการเชื่อในข่าวดีของพระเยซูคริสต์เพื่อให้ได้รับการบังเกิดใหม่ สะอาด บริสุทธิ์เหมือนพระเจ้า วันนี้เราจะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งจากพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับการพึ่งตัวเอง หรือพึ่งพระเยซูที่ทุกวันนี้ก็ยังมีหลายคนเข้าใจผิด คำอธิษฐานที่พระเยซูสอนในหนังสือมัทธิว ลองอ่านพร้อมกันแล้วลองคิดตามดูนะครับ ตอนนี้เราบอกว่าเราได้ข้อสรุปแล้ว ว่าเราต้องพึ่งพระเยซูเท่านั้น จึงจะได้รับความรอด จึงจะได้รับการอภัยโทษจากบาป แต่ลองอ่านถ้อยคำตรงนี้ แล้วคิดตามดูนะครับ ว่ามีตรงไหนที่บอกให้เราพึ่งการกระทำตัวเองหรือไม่ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 9 ถึง 15 ได้บอกว่า ฉะนั้นท่านควรจะอธิษฐานดังนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลก เช่นเดียวกับในสวรรค์ ขอประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยกหนี้ให้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลอง แต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากมารร้าย เพราะถ้าท่านอภัยให้ผู้ที่ทำผิดต่อท่าน พระบิดาของท่านในสวรรค์จะทรงอภัยให้ท่านด้วย แต่ถ้าท่านไม่ยอมอภัยบาปผิดของผู้อื่น พระบิดาก็จะไม่อภัยบาปผิดของท่านเช่นกัน ตั้งแต่ข้อ 9 ถึงข้อ 13 เป็นคำอธิษฐานของชาวยิวปกติอยู่แล้ว แต่พระเยซูได้เพิ่มข้อ 14 กับข้อ 15 เข้าไป เพื่อให้เห็นว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง แต่ไหนแต่ไรมาคริสเตียนแทบทุกคนถูกสอนให้ท่องคำอธิษฐานนี้ให้จำจนขึ้นใจ หลายคนท่องคำอธิษฐานนี้ทุกคืน สังเกตนะครับ ผมใช้คำว่าท่องคำอธิษฐาน ไม่ใช่อธิษฐาน คริสตจักรบางแห่งก็ให้สมาชิกท่องถ้อยคำนี้ก่อนการประชุมนมัสการทุกสัปดาห์ คำถามคือ จากที่เราได้เรียนรู้เรื่องการพึ่งตนเองกับการพึ่งพระเยซูมาจนถึงวันนี้แล้ว ท่านอ่านถ้อยคำตรงนี้แล้ว มีคำถามหรือมีความสงสัยตรงไหนไหมครับ ในข้อ 12 บอกว่า ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยกหนี้ให้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน แปลว่า อันไหนเกิดก่อน ถ้าแปลตรงๆตามตัวหนังสือตรงนี้ก็ต้องแปลว่า เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยกหนี้ให้กับผู้ที่เป็นหนี้ของข้าพระองค์แล้ว ดังนั้นขอให้พระองค์ยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย แปลถูกต้องไหมครับ ถูกต้องสำหรับตรงนี้ แต่ต้องรอดูกันต่อไป ใครที่เมื่อกี้ตอบว่าแปลไม่ถูก มาย้ำกันอีกทีในข้อที่ 14 และ 15 บอกว่า เพราะถ้าท่านอภัยให้ผู้ที่ทำผิดต่อท่าน พระบิดาของท่านในสวรรค์จะทรงอภัยให้ท่านด้วย แต่ถ้าท่านไม่ยอมอภัยบาปผิดของผู้อื่น พระบิดาก็จะไม่อภัยบาปผิดของท่านเช่นกัน สรุปแปลว่า ใครต้องอภัยให้ใครก่อน ถ้าอ่านตามนี้ก็กลายเป็นว่า พระเยซูกำลังสอนให้เราต้องอภัยผู้อื่นให้ได้ก่อน พระเจ้าจึงจะอภัยให้เรา แล้วที่เราเรียนรู้กันมาตลอดว่าความรอดที่เราได้รับมานั้น เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ประทานให้เราเปล่าๆฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย มันขัดแย้งกันใช่ไหมครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 8 ถึง 9 ได้บอกว่า เพราะโดยพระคุณความเมตตาและความโปรดปรานของพระเจ้าที่ได้นำท่านเข้ามาอยู่ในพระคริสต์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดพ้นจากการถูกตัดสินลงโทษเนื่องจากบาป และได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้เป็นผลจากการพยายามทำด้วยตัวท่านเอง แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ได้ประทานให้ ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติ หรือความพยายามที่จะรักษาบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะไม่มีใครโอ้อวดและแอบอ้างความดีตัวเองในความรอดของตนได้ พระเจ้าอวยพรครับ